เร็วๆ ข้างหลังก็จะรกๆหน่อยนะคะ กรงเด็กน้อย <laughs> คอกเด็กคอกเด็ก อืมมันเย็นแล้วลูก วันนี้ วันนี้ไม่มีเวลา วันนี้ไม่มีเวลาปล่อยเลยโอ้โหเข้าไป ละ เออเขาไม่ลงเว้ยเขาไม่ลงเว้ยเขาน่ารักเว้ย ถึงเวลาเข้าอยู่กรงแล้ว เสียงอะไรเสียงอะไรฟังฟัง ฟังฟัง